ครับชมเตาถ่านของลุงเสียนครับตอนนี้โกยแล้วครับ นี่ครับ กำลังโกยอยู่ครับ นี่ก็เผามาแล้วก็ยุบมาเหลือแค่นี้ครับ จากวันก่อนที่ถ่ายมาครับ เนี่ยครับ ใช้ ใบอ้อยครับ ต้นอ้อยนะครับในรองครับเนี่ย ร่องรอยครับ โกยแล้วครับ โกยแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ เตาแบบดินกลบนะครับ ครับถ่านครับ ที่ได้ครับ อันนี้ใช้น้ำช่วยดับด้วยครับนี่ ครับยุบมาครับ ชมครับเตาถ่าน ของ ลุงเสียนครับ ที่วันก่อนถ่ายลงไปครับวันนี้ก็ ดับแล้วครับ นี่ครับ ร่องรอย เศษหญ้าครับ ใช้รองก่อน ถมดินนะครับ ถ่านครับที่ได้ครับ ใส่กระสอบถ้าไม้รวมก็350ครับกระสอบนี้ครับ กระสอบละ350ถ้าเป็นไม้ กระถินรงค์อย่างนู้นนะครับก็450ครับ อันนี้ไม้รวมครับ ไม้ธรรมดาครับอันนี้กระสอบละ350ครับ นี่ครับยุบมา เตานี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ครับนี่ น่าจะถึง10กระสอบอยู่มั้งครับเตานี้ นี่ครับ เตานี้น่าจะถึงครับ10กระสอบครับ สวยอยู่ครับ ทำฐานหน้าแล้งฤดูหลัง ทำนาครับ เผาถ่านครับ นี่ก็ไม้เตรียมที่จะเผาอันนี้กฐินรงค์ชุดนี้ล้วนๆเลยครับ ก็ใช้ดินกลบ อีกเตาหนึ่งก็นี่ครับพร้อมโกยแล้วครับ นี่ครับ ตับแล้วครับเตานี้ พร้อมที่จะโกยแล้วครับ ก็ เย็นนะครับนี่ เย็นแล้วครับ นี่ก็ได้แล้วครับ หลายกระสอบครับ เตาหนึ่งก็ยังน้อย10กระสอบแล้วครับ นี่ครับ